รู้ธรรมพอดแคสต์ยิ่งคุณรู้ธรรมมากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใกล้ทางพ้นทุกข์มากเท่านั้น สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงหัวใจสำคัญของการเดินมรรค ซึ่งไม่ว่าท่านจะเดินมรรคอย่างมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม หรือกำลังเดินมรรคไปพร้อมกับการดำรงชีวิตในฐานะฆราวาสก็ตาม สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และเป็นสิ่งที่ต้องเจริญในทุกข้อแห่งอริยมรรคเลยค่ะ ซึ่งสิ่งนั้นนั่นก็คือสตินั่นเองค่ะ แต่จะไม่ใช่แค่สติธรรมดานะคะ แต่ต้องเป็นสัมมาสติ คือสติที่ถูกต้อง แล้วสติที่ถูกต้องเนี่ยเป็นอย่างไร มีลักษณะแบบไหน แล้วเราจะฝึกให้เกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมาร่วมศึกษาและทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปด้วยกันค่ะ แอดมินขออนุโมทนาในจิตอันเป็นกุศลของทุกท่าน ที่ตั้งใจมาศึกษาธรรมะในวันนี้ ขอให้การเรียนรู้นี้เป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้เกิดสัมมาสติที่มั่นคง เพื่อความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าตรัสถึงสัมมาสติว่า สัมมาสติเป็นไฉน ภิกขุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ อันนี้เรียกว่าสัมมาสติ จากพระสูตรนี้พระพุทธองค์ก็จะได้ตรัสถึงองค์ประกอบของสัมมาสติที่จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับสติปัฏฐาน 4 นั่นเองค่ะ โดยสติคือความระลึกได้ ความมีสติ ส่วนปัฏฐานคือการตั้งขึ้น การวางลง หรือฐาน ดังนั้นสติปัฏฐานจึงแปลตรงตัวว่าการตั้งขึ้นแห่งสติ หรือฐานของสติ หรือที่ตั้งของสติก็ได้เช่นกันค่ะ โดยสัมมาสติหรือสติปัฏฐาน 4 เนี่ยจะประกอบด้วย กายานุปัสสนา คือการพิจารณากายในกาย เวทนานุปัสสนา คือการพิจารณาเวทนาในเวทนา จิตตานุปัสสนา คือการพิจารณาจิตในจิต ธรรมานุปัสสนา คือการพิจารณาธรรมในธรรม เรามาดูกันค่ะว่าในแต่ละส่วนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่างแรกเลยก็คือกายานุปัสสนา คือการพิจารณากายในกาย เป็นการตามพิจารณากายตามความเป็นจริง ละความเพลินจากอารมณ์อันเป็นที่ตั้งอื่น และมาตามพิจารณาเพียงกายในกายเท่านั้น โดยหลักสำคัญคือการพิจารณากายในฐานะที่เป็นกายค่ะ คือจะต้องเห็นกายตามความเป็นจริง ไม่ได้เห็นว่าเป็นตัวเราของเราหรือของใคร และไม่ได้พิจารณาถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในกาย แต่เป็นการพิจารณากายในฐานะที่เป็นกายนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการพิจารณากายในกายเนี่ยก็อย่างเช่นอานาปานสติ การพิจารณาลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ซึ่งลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยก็เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายเหมือนกัน การพิจารณาลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ก็เป็นกายานุปัสสนาเช่นกันค่ะหรืออาจพิจารณากายในกายด้วยอริยบทประธาน คือการพิจารณาอริยบท เช่นการยืน เดิน นั่ง นอน ไม่ว่าจะอยู่ในอริยบทไหน ก็จะมีสัมปชัญญะ มีสติอยู่เสมอ หรืออาจพิจารณากายในกายด้วยสัมปชัญญะประธาน คือการพิจารณาการเคลื่อนไหวของกาย โดยรู้ชัดในทุกอาการการเคลื่อนไหว เช่นการยกเท้า ก้าวเท้า วางเท้า มีสติระลึกรู้แม้ในการกระทำเพียงเล็กน้อย เช่นการยกมือ หรือการเคี้ยวอาหารนั่นเองค่ะ ต่อมาคือเวทนานุปัสสนา เวทนานุปัสสนาเนี่ยเป็นการพิจารณาความรู้สึกที่เกิดขึ้นทั้งทางกายและทางใจ โดยเวทนาเนี่ยก็จะประกอบด้วยสุขทุกข์และความรู้สึกที่เป็นกลาง คือไม่ทุกข์และไม่สุขนั่นเองค่ะ โดยจะต้องพิจารณาโดยไม่ยึดมั่นถือมั่น ให้เห็นเวทนาเป็นเพียงเวทนา ไม่ใช่ตัวเราหรือของเรา ให้เห็นว่าเวทนาเนี่ยเป็นเพียงสภาพธรรมที่เกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัยเท่านั้น และสิ่งใดที่มีความเกิดย่อมมีความเสื่อม สิ่งใดที่มีความเสื่อมย่อมถึงความดับไปเป็นธรรมดา ในอานาปานสติเองเนี่ยก็มีการพิจารณาเวทนาที่เกิดจากการระลึกรู้ลมหายใจเช่นกันค่ะ ซึ่งเป็นการรู้พร้อมซึ่งปิติ สุข การปรุงแต่งจิต หรือการทำการปรุงแต่งจิตให้สงบระงับ จะเห็นได้ว่าการเห็นเวทนาในเวทนาจะไม่ได้มีการพิจารณาความทุกข์ใจหรือโทมนัสอยู่เลย การมีสติคือการระลึกรู้ ไม่ใช่การยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่มีความยึดมั่นถือมั่น โทมนัสก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นเมื่อมีสติอยู่กับลมหายใจที่เป็นการระลึกรู้ ไม่ใช่การยึดมั่นถือมั่น จึงไม่สามารถพิจารณาเวทนาที่เป็นโทมนัสได้นั่นเองค่ะ ถ้าใครบอกว่าอานาปานสติแล้วรู้สึกอึดอัด อาจจะเพราะเขากำลังยึดมั่นถือมั่นในลมหายใจเกินไป หรือไปเผลอกำหนดลมหายใจก็ได้ค่ะส่วนการพิจารณาความรู้สึกทางกาย เช่นการที่ทุกข์เกิดขึ้นแล้วพิจารณาว่านี่คือทุกข์ที่เกิดขึ้นทางกาย และกำลังตั้งอยู่ ก็ยังสามารถเป็นเวทนานุปัสสนาได้เช่นกัน แต่ทุกข์ที่เกิดจากผัสสะทางใจเนี่ยต้องไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเวทนานุปัสสนา หรืออานาปานสติในการพิจารณาเวทนาในเวทนา ก็จะต้องไม่มีทุกข์ที่เกิดจากผัสสะทางใจค่ะ เพราะสติปัฏฐานทุกข้อเนี่ยต้องละอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกอยู่แล้ว ทุกข์ทางใจหรือโทมนัสเนี่ยจึงต้องไม่เกิดขึ้นหรือไม่มีอยู่ในสัมมาสตินั่นเองค่ะ ต่อมาคือจิตตานุปัสสนา หมายถึงการพิจารณาจิตตามความเป็นจริง เช่นจิตที่มีราคะ ไม่มีราคะ จิตที่มีโทสะ ไม่มีโทสะ จิตที่ฟุ้งซ่าน หรือจิตที่เป็นสมาธิ เป็นต้นโดยมีสติรู้เท่าทัน ไม่เข้าไปปรุงแต่งเพิ่มเติม หรือหลงไปตามความคิด ในจิตตานุปัสสนานี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นการพิจารณาอารมณ์อันเป็นที่ตั้งของจิต เหมือนในกายานุปัสสนาหรือในเวทนานุปัสสนานะคะ แต่เป็นการพิจารณาจิตเป็นหลัก ไม่ว่าจะตั้งอยู่ในอารมณ์ไหนก็ตาม โดยหลักการสำคัญในการพิจารณานี้ คือต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าจิตเป็นของเรา จิตเป็นเรา หรือจิตเป็นตัวตนของเรา จิตตานุปัสสนาเนี่ยคือการที่เฝ้าดูจิตตามความเป็นจริง ไม่ไปตัดสินว่าจิตนั้นดีหรือไม่ดี แต่เห็นว่าเป็นเพียงสภาพธรรมที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย เมื่อปฏิบัติบ่อยๆ จะทำให้เกิดปัญญาเห็นไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังและอนัตตาค่ะในอานาปานสติ การพิจารณาจิตในจิตนี้ จะพิจารณาโดยรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต พิจารณาซึ่งจิตปราโมทย์ จิตตั้งมั่น หรือจิตปล่อยอยู่นั่นเองค่ะ และสุดท้ายคือธรรมานุปัสสนา หมายถึงการพิจารณาธรรมตามความเป็นจริง โดยเห็นธรรมเป็นเพียงธรรมที่อาศัยเพื่อระลึกเท่านั้น เป็นการพิจารณาธรรมที่เกิดขึ้นทั้งในจิตและกาย รวมถึงสังขารทั้งหลายว่ามีลักษณะอย่างไร เป็นไปตามเหตุปัจจัยอย่างไร และเป็นไปตามไตรลักษณ์หรือไม่อย่างไร จะเห็นได้ว่ากายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา และจิตตานุปัสสนา นี้คือการพิจารณาเฉพาะอย่างๆไป แต่ธรรมานุปัสสนาเนี่ยคือการพิจารณาทุกสิ่งตามที่เป็นจริง ให้เห็นซึ่งความไม่เที่ยง ความจางคลาย ความดับไป และการสลัดคืนของธรรมนั้นๆด้วยนั่นเองค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นกายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา หรือธรรมานุปัสสนา สิ่งที่สำคัญและต้องมีอยู่ในการพิจารณาสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นไปซึ่งสัมมาสติ นั่นก็คือการมีสติระลึกรู้อยู่ในปัจจุบันขณะ มีสัมปชัญญะ คือความรู้สึกตัวชัดเจน ไม่ปล่อยให้จิตไหลไปตามอารมณ์อื่นโดยไม่รู้ตัว หากเมื่อหลุดไปคิดที่อื่น ก็ให้พยายามละซึ่งสิ่งนั้น เป็นการละนันทิเพื่อกลับมาระลึกรู้ในสติปัฏฐาน 4 ต่อไป และที่สำคัญคือต้องละอภิชฌาและโทมนัสในโลก คือไม่ติดสุขและไม่มีทุกข์ที่เกิดจากผัสสะทางใจเกิดขึ้นในการดำรงสัมมาสตินี้นั่นเองค่ะ เมื่อเรามีสัมมาสติที่ถูกต้อง เราจะสามารถปฏิบัติอานาปานสติให้สมบูรณ์ได้ และในทางกลับกัน เมื่ออานาปานสติบริบูรณ์ ก็จะทำให้สติปัฏฐาน 4 บริบูรณ์เช่นกัน เพราะอานาปานสติเป็นการเจริญสติที่เริ่มจากการมีสติรู้ลมหายใจ ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของสัมมาสติ เป็นการฝึกสติหรือการระลึกรู้ที่ถูกต้อง โดยขณะที่ระลึกรู้ลมหายใจ ก็กำลังพิจารณากายในกายอยู่ ขณะที่ระลึกรู้ลมหายใจเมื่อเกิดเวทนาใดๆเกิดขึ้น ก็กำลังพิจารณาเวทนาในเวทนาอยู่ ขณะที่รู้ว่าจิตสงบ ก็กำลังพิจารณาจิตในจิตอยู่ ขณะที่พิจารณาว่าจิตลมหายใจหรือธรรมใดๆก็ตาม นั้นไม่เที่ยง จางคลาย ดับไป และมีการสลัดคืนซึ่งธรรมนั้นอยู่เป็นประจำ นั่นก็คือการกำลังพิจารณาธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ ดังนั้นอานาปานสติจึงเป็นวิธีปฏิบัติที่ทำให้สัมมาสติและสติปัฏฐาน 4 บริบูรณ์ เป็นหนทางให้เกิดปัญญารู้แจ้ง ซึ่งนำไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ได้ในที่สุดค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ อานาปานสติเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเกื้อหนุนให้สัมมาสติหรือสติปัฏฐาน 4 ให้บริบูรณ์ เพราะการระลึกรู้ลมหายใจเป็นรากฐานแห่งการเจริญสติที่มั่นคงและต่อเนื่องค่ะ เมื่อเราฝึกสติให้อยู่กับลมหายใจ ย่อมทำให้จิตสงบตั้งมั่น มีความรู้ตัวทั่วพร้อม และเกิดปัญญาเห็นแจ้งในสภาวะธรรมทั้งปวง หากปรารถนาจะเจริญสัมมาสติให้ถึงพร้อม เราก็สามารถเริ่มต้นได้จากอานาปานสติ ฝึกสติอยู่กับลมหายใจจนกระทั่งรู้ชัดถึงสภาวะที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง โดยไม่หลงเพลิดเพลินไปกับอารมณ์อื่น ไม่หลงยึดติดในสุขหรือทุกข์ย่อมเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากอุปธิและอุปทานทั้งปวง ดังที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ สัมมาสติเป็นองค์ธรรมที่สำคัญมากๆในอริยมรรคมีองค์8 เป็นการพิจารณากาย เวทนา จิต และธรรม โดยไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อมีสัมมาสติย่อมเป็นเหตุให้เกิดสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบเป็นเบื้องต้น นำไปสู่สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ อาชีพชอบ และสัมมาวายามะ ความเพียรชอบ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ ล้วนเป็นไปเพื่อการเจริญสัมมาสมาธิ อันเป็นองค์ธรรมที่ทำให้จิตบริสุทธิ์ และเข้าถึงปัญญาเพื่อการเห็นแจ้งในธรรม ตามที่เป็นจริง เมื่อเจริญสัมมาสติอยู่เป็นประจำ ย่อมเป็นเหตุให้อริยมรรคมีองค์8ถึงความสมบูรณ์ได้ และเมื่อใดที่อริยมรรคสมบูรณ์ ย่อมนำไปสู่การดับทุกข์ได้ในที่สุด เป็นทางเดินของพระอริยะเจ้าทั้งหลาย และยังเป็นทางเดินของทุกคนที่สามารถเดินตามคำสอนของพระพุทธองค์เพื่อการหลุดพ้นได้ ดังนั้นขอให้ทุกท่านตั้งใจฝึกอานาปานสติ ระลึกรู้ลมหายใจให้ต่อเนื่อง เจริญสัมมาสติเพื่อให้สัมมาสติในตนถึงพร้อม ด้วยความเพียรและปัญญา และดำเนินไปตามทางแห่งอริยมรรคที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะไว้ เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ไปในที่สุดค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับทุกความคิดเห็นที่คอยให้กำลังใจ รวมถึงการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรู้ธรรมพอดแคสต์ การสนับสนุนเหล่านี้ล้วนเป็นการให้ทานที่ทำได้ง่ายในชีวิตประจำวัน และเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่พระพุทธศาสนาด้วยเช่นกัน ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ตั้งใจศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน เจริญในธรรม และดำเนินชีวิตด้วยปัญญา รู้ธรรมพอดแคสต์ขอกล่าวอนุโมทนา และสวัสดีค่ะ